เสื้อ ยืดเนี่ยแบรนด์ที่ทำโดย ตลก ไทยนะครับ มันยังไงแล้วทำไมผมถึงซื้อมา มันมีอะไรดีจนเรายอมที่จะควักเงินจ่ายนะครับ สวัสดีครับ นี่คือต้องซ่ารีวิว อันนี้เป็นรีวิวส่วนตัวครับ เป็นของชิ้นหนึ่งที่มีความรู้สึกอยากจะเข้าไปอุดหนุนเข้าไปซื้อนะครับ นั่นก็คือเสื้อผ้าจากร้าน JSPKK ครับ JSPKK ก็คือแจ๊สสปุตนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กตลกครับ ตลก ตลกเลย คนเนี้ยตลกมาก พี่แจ๊สเราเนี่ยผมชอบมากนะครับ แล้วเขาก็เก่งมากจริงๆ มากความสามารถนะครับ ทำเพลงได้ร้องเพลงเพราะ แล้วก็เป็นคนชอบแต่งตัวเขาก็เลยเปิดร้านชื่อเนี้ยครับ JSPKK Store อยู่ที่สยามสแควร์ซอยสาม ชั้นสอง ข้างล่างเป็นร้านสูท ทางเดินต้องเดินเข้าข้างหลัง คำพวกนี้ผมจำได้จากการที่ดูรายการเขาบ่อยครับ ก็มาดิคราฟเนี่ย และเขาก็จะ tie-in เนียนๆฮาๆเข้าไป ซึ่งประเด็นที่ต้องเอามาพูดถึงเนี่ย อันนี้คือไปซื้อเองแล้วก็ลองเข้าไปที่ร้านเองนะครับ ครั้งแรกไปที่สยามลองแวะเข้าไปดู ไม่เจอทางเข้าร้าน ดูแล้วมันงงๆ พอดีวันนั้นอาจจะฝนตกด้วย แต่เมื่อวานนี้ครับไปได้มาแล้ว เลยจะเอามาให้ดูกันว่าเสื้อ ยืดเนี่ยแบรนด์ที่ทำโดย ตลก ไทยนะครับ มันยังไงแล้วทำไมผมถึงซื้อมา มันมีอะไรดีจนเรายอมที่จะควักเงินจ่ายนะครับ อันนี้คือถุงจากร้านเขาเป็นสีดำแบบนี้ ลักษณะร้านเนี่ยจะเป็นร้านเหมือนร้านแฟชั่น store แบบว่าเวลาเราไปที่ญี่ปุ่นหรือไปที่ต่างประเทศนะครับ แล้วจะเป็นร้านแบบ ที่เป็น select มาแล้วอะเอาของมาอาจจะเรียกว่า resale นั่นแหละ แต่ราคาสำหรับผมนะ ผมเข้าไปดูเนี่ย ผมไม่ได้ดูละเอียดมากนะ พวกที่เป็นเสื้อที่เขาเอามา resale เนี่ย ผมว่าราคาไม่ได้แพงมากนะครับ ก็อยู่แบบ ก็ก็แพงแบบปกติอะไม่ได้แพงเวอร์ๆซื้อได้ถ้าชอบ แต่อันนี้ให้โฟกัสกับแบรนด์ของเขาแล้วกัน อันนี้เพิ่งได้มายังไม่ได้แกะเลยเพื่อที่จะได้เอามาทำ คลิปรีวิวอันนี้ให้ดูกันนะครับ ไปซื้อเสื้อมาตัวหนึ่ง นี่คือถุงที่เขาใส่เสื้อมาเดี๋ยวค่อยแกะให้ดู ดูว่านอกจากนี้แล้วเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ มีของแถม หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ใบเสร็จไม่ใช่ของแถม มีสติกเกอร์ด้วย อันเนี้ยผมชอบ สติกเกอร์เขาเจ๋งดี Grand Opening ยี่สิบสี่ เมษ เพิ่งเปิดเมื่อ ยี่สิบสี่ พฤษภานะครับ ปีนี้ปีที่ผ่านปีนี้เลย สองพันยี่สิบสี่ สติกเกอร์มีสองด้านด้วย สองลายนี้ไม่เหมือนกันนะ แล้วก็สติกเกอร์โลโก้ร้านก็คนละลายนะครับ อันนี้เขาแถมมาให้ ลายที่ผมซื้อคือเขาใช้ชื่อรุ่นว่า Money เหมือนจะเพิ่งออกครับ เป็นแบบนี้ให้ดูเป็นเสื้อที่เขาเรียกว่า boxy ดูลายตรงนี้ นี่เป็นลายแบงค์พี่แจ๊ดนะครับ ด้านหลังมีสกรีนโทนเหลืองสีเหลือง ด้านหน้าก็เป็น โทนเหลืองแบบนี้ คอดีมากที่ตัดสินใจซื้อเนี่ย เพราะว่าคุณภาพที่เขาทำเนี่ยครับ ลักษณะเสื้อเป็นเหมือนแบบเสื้อฟอกให้มันดูเป็นเหมือนเสื้อวินเทจ เสื้อวินเทจคือเสื้อแบบเสื้อเก่าเสื้อที่มี story ไม่ได้เสื้อผลิตใหม่ทำมาเป็นเสื้อโหลอะไรแบบนี้ครับ มันก็จะแล้วแต่อะไรก็แล้วแต่ครับที่มีคุณค่าทางจิตใจเนี่ย ราคามันจะสูง และมันก็จะ เฉพาะคนที่จะได้รู้ว่าเฮ้ยสิ่งนี้คุ้มราคาเฮ้ยราคานี้ไม่ได้แพงสำหรับเขา หรือราคาสูงแบบนี้ฉันจ่ายได้เพราะฉันชอบและฉันอยากได้ คนเราเวลาซื้อของซื้อเพราะอยากได้ครับ บางครั้งเนี่ยผมทำคลิปรีวิวเนี่ยช่องรีวิวเนี่ยมักจะเหมือนหาเหตุผลบอกนั่นนี่นู่นใช่ไหมครับ แต่เอาจริงๆนะ คนเราอ่ะซื้อเพราะเราอยากซื้อ ซื้อเพราะเราอยากได้ แต่อย่างน้อยอ่ะให้เราได้ในสิ่งที่เราเลือกครับ แล้วเนี้ยผมเลือก ที่จะซื้อ เสื้อยืดร้าน JSPKK ของคุณแจ๊สหนึ่งเลยที่ซื้อเนี่ยไอความที่บอกว่าชื่นชอบในตัวของบุคคลเนี่ยมันก็เรื่องหนึ่งครับ แต่ไม่ใช่เหตุแห่งการซื้อ เพราะว่าที่ผมซื้อเนี่ยมันคุณภาพมันดีราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ราคา ไม่ได้ถูก แต่ก็ไม่ได้แพง เพราะว่าพวกเสื้อที่เป็นเสื้อแบบเสื้อนอกอะเสื้อแบรนด์ Supreme Palace หรือแบรนด์อื่นๆเนี่ยราคาถ้ามาบ้านเราเนี่ย Stussy ที่ Embassy นะครับ ก็ตัวหนึ่งก็ประมาณ สองพัน สองพัน กว่า อันนี้ก็เป็นแบรนด์เราแบรนด์เป็นแบรนด์บ้านเราแล้วทำออกมาเฉพาะการเฉพาะกิจครับ อยากเห็นทรงดีๆเนี่ย ผมไม่ลองให้นะ เพราะว่ามันไม่ได้ถนัดไปดูใน ไอ จี ร้านเขาได้ครับ JSPKK Store อยู่ใน ไอ จี ไป follow เขาได้วันเมื่อวานไปซื้อมาเนี่ย พนักงานน้องในร้านคุยดีมากเลยครับ คือเราเป็นคนชอบของพวกนี้ เราก็ไม่ได้รู้เยอะหรือว่า ก็ไม่ใช่ว่าไม่รู้เลย แต่ว่ามันเกิดการพูดคุยกันครับ แล้วเขาก็แนะนำเขาก็พูดถึงแบรนด์ของเขาเสื้อรูปแบบ เขาให้ข้อมูลมาครับว่าที่ร้านเนี่ยจะเป็นการออกเดือนหนึ่งเนี่ยประมาณ drop เขาจะภาษา street เนี่ยศัพท์เทคนิคเนี่ยเขาเรียกว่า drop เขา drop ประมาณเดือนละอย่างน้อยหนึ่งครั้งหนึ่ง drop อาจจะมีมากกว่านั้นตอนนี้ยังไม่นิ่งครับแล้วแต่ถ้าเป็นร้านใหญ่ๆ Supreme Palace พวกนี้เขาจะ drop ทุกวันศุกร์เขาจะมีของใหม่มาลงทุกวันศุกร์ก็จะมีคอลเลกชันนั่นนี่นู่น แล้วของพวกนี้ร้านแบบนี้ เวลาเขาทำคอลเลกชันอ่ะเขาทำแล้วจะไม่ค่อย re ครับ เมื่อเวลาดังมากๆแล้ว หรือมีความต้องการสูงมากจะไม่ค่อย re ผม มีความเชื่อว่าร้านเนี้ยถ้าทำไปเรื่อยๆอ่ะพี่แจ๊สสามารถไปถึงจุดนั้นได้ครับแล้วผมอยากให้ไปถึงด้วยเราสัมผัสได้ว่าสิ่งที่ทำอ่ะมันเป็นแบบมัน original อ่ะมันคือตัวตนมันคือ มันคือตัวของคนที่ทำเอาเท่าที่เรารับรู้มาจากสื่อจากการที่เขาแสดงออกมาเนี่ยเรารู้ว่าเขาเป็นพวกชอบเสื้อผ้าชอบแต่งตัวแล้วเขาแต่งตัวดีด้วยนะแต่งตัวดีไม่ได้หมายความว่าใช้แต่ของแพงอย่างเดียวมันแบบมันสไตล์มันดีอ่ะมันดูแล้วมันมี sense นะครับมันมี sense ของสไตล์อยู่เหมือนเป็นคนเสพอ่ะเป็นคนซื้อมาก่อน เพราะฉะนั้นตอนนี้ turn ตัวเองมาเป็นคนขายมาเป็นคนผลิตมาเป็นคนสร้างเนี่ยเหมือนเขาก็ต้องรู้อะครับว่า มันจะเป็นแนวไหนมันจะเป็นลักษณะไหน แล้ว feel ร้านเราก็ feel ได้ว่าเออมันเป็นร้านของมนุษย์หนึ่งคน พนักงานเราก็มองว่าเออมันเป็นพนักงานของมนุษย์ที่คนนี้เขาต้องเลือกให้มาอยู่ในร้านของเขาอะแล้วเขาโปรโมทได้ตลอดเวลาแบบนี้มันเป็นร้านของเขาอะครับมันคือของคนของที่เราทำอะเวลาเราทำอะไรเราสนใจอะไรเราก็จะวุ่นวายกับสิ่งนั้นอะเอามาให้ดูแล้วก็ไปมีโอกาสก็ลองไปอุดหนุนกันสยามสแควร์ชั้น สยามสแควร์ซอยสามชั้นสองข้างล่างเป็นร้านสูทข้างหน้าตึกเป็นโลโก้ใหญ่มากเท่านี้แหละ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ